หล่อแล้วรักไหมมีแฟนยังถ้ามีแฟนพี่ไม่คุยด้วยนะครับ
มาคอมเมนต์รอแล้วจ้า
ครับหล่อแล้วหล่อแล้วรักไหมมีแฟนยังถ้ามีแฟนพี่ไม่คุยด้วยนะครับ
มาฟังกูฟัง มาฟังกูฟัง
พอไลฟ์สดปุ๊บแกก็ พูดกับคนดูนั่นแหละครับก็มีแบบว่า
ครับ
แกก็บอกเออกูอยู่นี่นะกูอยู่ไอ้
อา
การไฟฟ้านะใครจะมาก็มากูใครจะอยากเจอกูก็มาเจออยู่นี่อย่างเงี้ย
อา อา
พูดประมาณ5 นาทีครับ
ครับ
รถกระบะที่ยิงขี่มาเลยขับวนไปรอบนึงครับขี่ผ่านชะลอชะลอดูเขาก็วนมาใหม่
อาวนไปก่อน อา ครับ
วนไปข้างหลังเราแล้วเขาก็วนมาอีกแล้วก็จอดข้างหลังเรา
อืม
แล้วก็เปิดประตูลงมาเลยครับสองคนชุดดำอะครับเดินมาผมก็หันดูใช่ไหมแกก็หันดูหันซ้ายพอมาถึงปุ๊บเขาก็ชักปืน
ครับ อืม
ใส่พี่แล้วพี่ก็พูดว่า ก็คือเหมือนแกรู้ตัวว่ามาตามยิงกูแล้วเออมาฆ่ากูแล้ว
อา เออๆ เขาพูดว่าอะไรครับ
แกพูดว่ามายิงกูซ้ำ
เขาไปหักยาใครมา
ผมไม่รู้ครับแต่เขาบอกผมว่า
ที่บอก อืม
น่าจะทางพม่าครับตั้งแต่ปลายปีแล้วครับตอนเขาไปหาก็ไม่รู้เรื่องครับรู้เรื่องอีกทีก็ตอนที่ว่าเขาโทรมาบอกว่า
อ๋อ อืม
พวกพม่ามายิงบ้านครับ
เออเขารู้เลย
ครับ
แล้วตำรวจจับได้ไหมทางนั้น
ครั้งนั้น
อืม
ข่าวก็หายเงียบไปเฉยๆพี่ครับ
เงียบไปเลย เออเราก็เลยคิดว่าไอ้กลุ่มคนที่มาเนี่ยน่าจะเป็น ที่พม่าจ้างมา
ครับน่าจะเชื่อมโยงกันพี่